การผจญภัยของบิลลี่กับแมนดี้หนึ่งในการ์ตูนที่แบบไม่ต้องให้รายการเราเอามาทำมันก็มีความ dark อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วตั้งแต่มุกตลกร้ายต่างๆที่จะเกี่ยวกับความตายที่ก็ไม่รู้ว่าเอามาให้เด็กดูได้ยังไงจนถึงฉากจบต่างๆที่ถ้าหากมันเป็นคนนะก็ต้องมีเลือดแตกเลือดตายกันไปข้างหนึ่งบ้างแหละแต่ที่ล้วงลึกไปกว่านั้นนะครับก็คือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่วายครับที่จะใส่มุกสกปรกต่างๆเอาไว้มากด้วยแล้วก็ได้ทำเนียนมากขนาดที่ใครบางคนได้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะยังไม่เก็ตเรื่องนี้เลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับถ้าหากใครยังเคยดูมาแล้วไม่เข้าใจเนี่ยรายการขยี้ฝันวันเสาร์กับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับเราจะเอามาเปิดโปงกันให้หมดเลย แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับมองการ์ตูนเรื่องนี้ได้ dark ขึ้นไปกว่าเดิม โดยเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับมันก็จะพูดถึงบิลลี่กับแมนดี้ครับสองเพื่อนชายเพื่อนหญิงที่อยู่ๆเนี่ยก็มีเพื่อนอีกคนเป็น Grim the Reaper หรือว่ายมทูตกระดูกถือเคียวฮะที่ก็จะมีพลังสามารถเสกดลบันดาลสิ่งของ dark ๆให้ขึ้นมาในเรื่องได้ที่ไอความป่วงของเรื่องแต่ละตอนเนี่ยมันก็เกิดมาจากเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้แหละครับที่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงความป่วงของการ์ตูนกันนะครับ แต่จะมาเล่าถึงมุกโจ๋งครึ่มต่างๆที่การ์ตูนเรื่องนี้มันได้แฝงเอาไว้นะครับซึ่งจะมีตั้งแต่มุกแบบง่ายๆยันมุกที่แบบต้องใช้การตีความกันเยอะแยะเลยทีเดียวเอาเป็นว่ามาเริ่มกันกับมุกอะไรง่ายๆดีกว่ากับพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนครับ เคยมีไหมครับที่บางครั้งเรากำลังค้นหาอะไรอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วดันพิมพ์ข้อความอะไรผิดนิดหน่อยเนี่ยหลังจากนั้นนะครับผลลัพธ์ของข้อความมันก็ได้ออกมาเป็นภาพโจ๋งครึ่มตรึงตากันเลยครับ ซึ่งเรื่องมันจะป่วงขึ้นอีกถ้าหากว่าไอ้ตอนที่เราพิมพ์ผิดพิมพ์พลาดเนี่ยมันอยู่ต่อหน้าคุณครูต่อหน้าเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้านะครับซึ่งไอ้เรื่องการ์ตูนในตอนนี้มันก็เช่นกันครับคือมันจะมีตอนหนึ่งที่เจ้ายมทูตกริมกับเพื่อนนักเรียนวัยรุ่นชายหลายคนเนี่ยกำลัง search หาข้อมูลเรื่องงูกันอยู่ครับโดยเด็กๆวัยรุ่นเหล่านั้นนะครับก็ได้บอกให้กริมเนี่ยเข้าไปยังเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ชนิชกา ดอท คอม นะครับซึ่งกริมก็แบบเออเออเออแล้วก็พิมพ์ลงไปครับแต่ถ้าว่ากริมมันดันพิมพ์ผิดอะไรก็ไม่รู้ครับก็เลยทำให้เว็บไซต์เนี่ยมันไปโผล่อะไรแบบอย่างว่าเข้าที่ในการ์ตูนนะครับมันก็จะแสดงให้เห็นเป็นเสียงลิงแบบว้าวว้ากันเลยทำให้เจ้ายมทูตนะครับถึงกับปิดไม่ทันครับก่อนที่จะหันไปบอกให้เด็กๆทั้งหลายเนี่ยห้ามดูจอเด็ดขาดห้ามดูจอเด็ดขาดสิ่งนี้ไม่ควรที่เด็กจะดู ที่ถึงแม้ว่าทางการ์ตูนเขาจะใช้เสียงร้องแทนเป็นเสียงลิงเจี๊ยกๆนะครับแต่คนดูเนี่ยก็น่าจะรู้กันนะว่าเว็บไซต์ที่เขาเปิดพลาดเข้าไปดูเนี่ยมันคือเว็บไซต์อะไรครับซึ่งการ์ตูนนี้เองนะครับนอกจากที่จะมีมุกความป่วงๆของวัยรุ่นเอาไว้แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ยังได้ทำการเอาอกเอาใจผู้ใหญ่ด้วยโดยการใส่มุกที่ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีลูกแล้วสักพักหนึ่งถึงจะเข้าใจนะครับคือลูกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ารักใช่ไหมที่พ่อแม่แต่ละคนอยากได้อยากมีครับแต่ถ้าว่าบางทีพอได้ลูกมาลูกมันก็ซนเกินไปจนพ่อแม่หลายๆคนต้องคิดว่าเออถ้าเป็นไปได้ข้าก็ไม่อยากจะมีลูกอีกแล้วครับ อย่างเช่นใน episode นี้ครับที่พ่อบิลลี่หนึ่งในพระเอกของเราเนี่ยก็ไปเล่นซนใช้โทรโข่งพิฆาตนะครับเป่าทำลายบ้านของครอบครัวตัวเองพังหมดเลยฮะ ทำให้คุณแม่คิดในใจแบบว่าบ้านพังแบบนี้แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมแซมแล้วเนี่ยไอ้ลูกรวก แต่ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่าในเวลาต่อมา คุณพ่อที่เพิ่งได้กลับมาหลังจากได้งานใหม่เนี่ย ก็เดินกลับมาบอกข่าวดีกับศรีภรรยาครับว่าเขาได้งานแล้วไม่ต้องห่วงนะว่าจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อบ้านใหม่ เราจะซื้อบ้านแล้วก็ย้ายไปด้วยกัน แต่ก่อนที่จะพูดแบบนั้นนะครับ คุณพ่อก็ได้มีข่าวดีนอกเหนือจากการได้งานใหม่มาบอกคุณแม่ครับ ซึ่งถึงแม้การ์ตูนเขาจะไม่ได้บอกตรงๆนะคุณพ่อพูดอะไร แต่บทพูดมันจะเป็นแบบนี้ฮะ ที่รักจ๋าจำได้ไหมครับว่าผมสัญญาอะไรกับคุณว่าสักวันเนี่ยผมจะไปทำอะไร เมียก็บอกว่าจริงเหรอคะที่รัก คุณไปผ่าตัดมาแล้วเหรอ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พ่อแม่ในเรื่องนี้ก็ดีใจกันใหญ่เลยทิ้งให้เด็กและคนดูบวกกับพ่อแม่บางคนนะครับ ถึงกับงงว่าเราไปผ่าตัดแล้วมันจะดีใจอะไร คำตอบก็คือเขาไปผ่าตัดทำหมันมายังไงล่ะฮะ เพราะพ่อแม่ของบิลลี่ก็คงจะรู้แล้วว่าการมีลูกนี่มันลำบากขนาดไหนครับ ก็เลยไม่อยากจะมีลูกมาเพิ่มเติมซะอีก พ่อแม่ก็เลยได้วางแผนไปตัดท่อส่งน้ำเลี้ยงเลย เป็นอะไรที่ต้องตีความกันเยอะมาก ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่แอดบอกเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ มักจะชอบทำแบบเนียนๆเลยก็คือ เขานะครับมักจะใส่ Easter egg หรือว่าฉากแฝงต่างๆ ที่ต้องเคยดูหนังผู้ใหญ่บางก่อนบางเรื่องมาถึงจะเข้าใจนะครับ คือไอ้หนังผู้ใหญ่ที่แอดบอกนี่มันไม่ใช่หมายถึงหนังผู้ใหญ่แบบโจงครึ่มนะแต่หมายถึงหนังที่แบบน้ำเน่าผู้ใหญ่เขาดูกันแล้วเด็กไม่ดูนะครับ ทำให้เด็กๆบางคนที่ได้ไปดูการ์ตูนเรื่องนี้มาแล้วเห็นมุกนี้มันผ่านๆเนี่ยก็ไม่เข้าใจครับ แต่ถ้า get แล้วนี่แบบเล่นหนักกันอย่างนี้เลยเหรอ อย่างเช่นตอนของการ์ตูนตอนหนึ่งที่มีชื่อว่า Grim in Love ครับหรือว่าพ่อกริมกะโหลกของเรานะครับได้ตกหลุมรักเขาแล้ว ที่จะเปิดฉากมาด้วยการที่บิลลี่แมนดี้แล้วก็กริมนะครับเล่นกันอยู่ที่ชายหาดนะและหลังจากนั้นเองพ่อกริมของเราก็ได้ไปสะดุดตากับความงามของแม่สาวคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่ามาลาเรีย หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปออกเดทกับแม่สาวคนนั้นเลย แล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งครับที่ทั้งคู่เนี่ยได้เข้าไปนั่งกินอาหารในร้านด้วยกันเป็น diner สไตล์แบบอเมริกันร้านหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีบทสนทนาเป็นแนวๆที่ผู้หญิงถามว่า กริม แล้วเธอจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าใครตายจริงคนไหนแกล้งตาย ซึ่งกริมก็แบบก็ข้าเป็นยมทูตครับก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมก็มั่นใจมากฮะกริมก็เลยบอกว่ารู้สิ ผู้หญิงนะครับก็เลยได้ทำการแกล้งตายขึ้นมาในร้านนั่นเลยครับ แต่ถ้าว่าไม่ใช่แกล้งตายแบบธรรมดานะจะเป็นการตายแบบร้องหวีดแหวดโวยวายกัน จนกระทั่งทำให้คนในร้านนะครับเขาแตกตื่นกันหมด หลังจากนั้นเธอก็อ้าแล้วก็ขาดใจล้มลงตุ๊บราวกับว่าเป็นคนที่โดนวางยาพิษนะครับทำให้ทุกคนที่อยู่ในร้านอาหารเนี่ยหันมามองกริมเลยว่าเป็นฆาตกรที่วางยาเธอหรือเปล่า ซึ่งถ้าเด็กๆดูตอนนี้ก็อาจจะมองแล้วไม่เข้าใจก็ได้ว่ามันจะสื่ออะไรเลย แต่ถ้าหากเป็นผู้ใหญ่คนไหนที่ชอบดูหนังเก่าๆนะครับ ก็จะรู้ได้เลยว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการล้อเลียนฉากหนังในตำนานฉากหนึ่งที่ก็จะเรียกฉากนั้นว่า I'll have what she's having หรือฉันจะเอาอย่างที่เธอกำลังกินอยู่เนี่ยแหละ จากหนังเรื่อง When Harry Met Sally ภาพยนตร์ตลกรักโรแมนติกภาพยนตร์หนึ่งที่จะมีฉากเด็ดฉากหนึ่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะกำลังนั่งคุยกันในร้านอาหารในหัวข้อที่แบบว่า เวลาที่ชายหญิงโอปจมะกันนะครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่เขามักจะโกหกว่าตัวเองเนี่ยสามารถปีนขึ้นไปสู่ยอดเขาได้พร้อมๆกับผู้ชายละโดยการทำหน้าให้ซีซาร์ครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเธอไม่ได้ไปถึงอะไรเลย ไม่รู้จะเซ็นเซอร์ยังไงละโดยที่ผู้ชายในเรื่องนะครับเขาก็ไม่เชื่อที่หญิงคนนั้นกล่าวมาครับเขาบอกว่าเขารู้หมดแล้วว่าผู้หญิงคนไหนหลอกผู้หญิงคนไหนจริง นางที่คุยกับเขาอยู่ในเรื่องนะครับ ก็เลยแบบไม่พอใจเล็กๆที่ผู้ชายตอบแบบนั้นเลย หลังจากนั้นนะครับชีนางก็เลยทำการขึ้นสู่ยอดเขาปลอมๆโชว์ในร้านอาหารเลยครับ ซึ่งไอฉากจริงๆนี่มันจะเป็นยังไง อันนี้แอดเอามาเปิดให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่งั้นนี่คนรอบข้างเพื่อนๆอาจจะกำลังเข้าใจว่าเพื่อนๆดูอะไรไม่ดีอยู่ก็ได้ เอาเป็นว่าหลังจากการที่ผู้หญิงเขาได้แสดงอาการซู่ซ่าแบบนี้ท่ามกลางร้านอาหารขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้ทุกคนในร้านเนี่ยถึงกับหันมามองนั้นแล้วก็อึ้งเลยว่ากินอะไรเข้าไปถึงได้กระเส่าได้ขนาดนี้ หลังจากนั้นคุณป้าที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็แบบจ้องมองเธออย่างสนใจเลย แล้วก็บอกว่า I have what she's having หรือว่าฉันอยากจะสั่งกินแบบที่แม่นั่นกำลังกินอยู่นั่นแหละคือป้าแกคงคิดว่านางเอกนะครับไปกินอะไรเข้าแล้วก็มีอาการแบบนั้นแน่เลย เป็นไงฮะมุกที่การ์ตูนเรื่องนี้มันได้ใส่เข้าไปเนี่ยมันโจ๋งครึ่มสุดๆไปเลยไหมเอ่ย อ้อแล้วเอาจริงๆนะครับไอ้การ์ตูนตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีฉากเลียนแบบหนังอยู่อีกหลายเรื่องเลย อย่างที่ฉากหนึ่งที่แอดชอบมากนะครับจะเป็นฉากของ Grim กับแฟนสาวเขาเนี่ยกำลังเต้นรำอยู่ในไนท์คลับแห่งหนึ่งครับ ซึ่งมันจะเป็นฉากที่เลียนแบบมาจากหนังเรื่อง Pulp Fiction นะครับ โดยในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีพระเอกกับนางเอกครับกำลังเต้นแบบบิดบิด twist กันอยู่ แล้วมันก็จะเป็นฉากยอดฮิตที่วัฒนธรรมป๊อปหลายๆที่เนี่ยเขาเอาไปล้อเลียนกันเลย ตั้งแต่ทั้งในการ์ตูนในหนังแล้วก็ เอ็ม วี เกาหลียังมีเลยนะครับ เอาเป็นว่ากลับมาที่เรื่องการ์ตูนก่อนเดี๋ยวจะออกทะเลกันไปไกล ซึ่งนอกจากการที่การ์ตูนเรื่องนี้มักจะใส่ฉากต่างๆของหนังเอาไว้เป็น Easter egg นะครับ คนสร้างเนี่ยเขายังได้เอาใจเหล่าผู้ชอบเรื่องราวลึกลับด้วย โดยการใส่พวกตำนานเทพหรือว่าสัตว์ประหลาดลงไปในการ์ตูนด้วยนะครับ แต่ก็ใส่ไปในแนวที่แบบดัดแปลงให้เทพเจ้าหรือสัตว์ประหลาดเหล่านั้นนะฮะมันเป็นอะไรที่จังไรกันไปเลย อย่างเช่นในตอนที่มีชื่อว่า Plank Call of Cthulhu หรือว่าโทรศัพท์โรคจิตจากคาทูลูนะครับ ที่จะเป็นการพูดถึงตำนานปีศาจปลาหมึกดึกดำบรรพ์ครับ ที่ว่ากันว่าถ้าใครไปปลุกมันขึ้นมาเนี่ย โลกแล้วนะครับก็อาจจะมาสู่ความวิบัติด้วย โดยในการ์ตูนตอนนี้นะครับก็จะได้มีการดัดแปลงให้พล็อตมัน twist แบบไม่เหลือซากเลยครับ คือตีความไปว่าการสิ้นโลกมนุษย์เนี่ยมันจะเกิดจากการที่ปีศาจตัวนี้นะครับมันได้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงให้มนุษย์ทุกคนสัตว์โลกทุกคนเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดปลาหมึกเหมือนกับมันหมดครับ โดยการที่จะให้บิลลี่หนึ่งในพระเอกเด็กเกรียนของเรานะครับมันโทรไปแกล้งคนอื่นที่ถ้าใครรับสายปุ๊บเนี่ยก็จะโดนคำสาปแล้วก็กลายร่างเป็นปลาหมึกฮะ และในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่บิลลี่นะครับเขาได้กลายร่างเป็นกึ่งคนกึ่งปลาหมึกฮะคือมีหน้าตาตัวทุกอย่างเหมือนคน เว้นเสียแต่จมูกแล้วก็ปากนะครับที่มันจะมีอะไรดุบๆเป็น tentacle หรือว่าหนวดปลาหมึกออกมาด้วยนะครับ ซึ่งพอแมนดี้นางเอกของเรื่องมาเห็นเข้านะครับก็คิดว่ามันน่าเกลียดมากครับเธอก็เลยจะบอกกับบิลลี่ว่ามันน่าเกลียดขนาดไหนโดยการพรรณนาว่าจมูกของบิลลี่แกเนี่ยมันเหมือนปลาหมึกกล้วยเลยซึ่งบิลลี่นะครับก็ไม่สนใจว่าเธอจะว่ายังไงล่ะครับแล้วก็ตอบกลับไปเป็นภาษาอังกฤษว่า Chick dick cuttlefish แปลประมาณว่าใช่ใช่ข้ามันเป็นปลาหมึกกลวกหำไก่อะไรแบบนี้นะครับคือบิลลี่เนี่ยเขาได้ล้อกับแมนดี้โดยการพูดคำที่แมนดี้พูดมาเนี่ยแหละพร้อมกับเติมคำว่า chick dick เข้าไปนำหน้านะครับซึ่งมันจะเป็นคำแสลงฝรั่งที่น่าจะแปลว่าหำไก่อะไรแบบนี้นะเพื่อเป็นการล้อเลียนเธอกลับแล้วก็บอกว่าไม่สนใจสิ่งที่แมนดี้พูดมาหรอก แมนดี้ก็เลยได้ด่ากลับไปอีกเซตหนึ่งครับบอกว่า Your mouth is look like a big disgusting sucker ประมาณว่าบิลลี่ปากของแกน่ะมันเหมือนกับไอ้นักดูดหน้าขยะแขยงตัวใหญ่เลยนะซึ่งบิลลี่นะครับก็จะกวนตีนกลับโดยวิธีเดิมครับ คือใส่คำว่า chicks dick นำหน้านะครับก่อนที่กำลังจะต่อด้วย sucker แต่ถ้าว่าพ่อกริมกระดูกของเรานะครับก็ได้ทำการห้ามเอาไว้ก่อนบอกว่าพอแล้วไม่ต้องพูดไปไกลขนาดนั้นละไอ้หนูคือถ้าเขาไม่ห้ามนะครับคำที่บิลลี่จะพูดออกมามันก็จะกลายเป็น chicks dick sucker หรือว่าข้าเป็นนักดูดแหนมไก่อะไรประมาณนี้เลย my god รู้ความหมายแล้วไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยหรืออีกตอนหนึ่งนะครับที่การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเขาได้ล้อเล่นเอาชื่อเหล่าเทพเทพยดานะครับมาเปลี่ยนให้เป็นอะไรที่แบบจังไรสุดยอดเลยที่อันนี้มันต้องเข้าใจคำแสลงฝรั่งหน่อยนะคือมันจะมีตอนหนึ่งนะครับที่เจ้ายมทูตกริมเนี่ยรู้สึกเบื่อกับไอ้บิลลี่กับแมนดี้เหลือเกินเพราะว่าเด็กสองคนนี้นะครับมันเป็นเด็กที่เกรียนมากครับเจ้ากริมเองเนี่ยก็เลยจะกลับไปย้อนเวลาหาทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปเจอกับสองเด็กคนนี้ครับ ที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ได้พาให้กริมขึ้นไปสู่บนยานอวกาศยานหนึ่งแล้วบนยานนั้นเนี่ยมันก็จะมีกริมเดอะริปเปอร์แห่งดาวอังคารหรือว่ายมทูตแห่งดาวอังคารอยู่เช่นกันนะครับ และในช่วงนั้นเองมันก็จะมีบทสนทนานะครับที่ทั้งคู่เนี่ยได้พูดถึงเทพยดาจากดวงดาวดวงอื่นครับอย่างเช่นเมอร์คิวรีวีนัสแล้วก็ยูเรนัสครับที่พอมาถึงคำว่ายูเรนัสปุ๊บแล้วครับไอยมทูตดาวอังคารนะครับมันก็ได้หัวเราะก้าขึ้นมาใหญ่เลยที่กริมและคนดูก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันหมายถึงอะไร กริมของเราก็เลยถามกลับไปใหม่ว่านี่นายขำอะไรเหรอก็ขำคำที่นายพูดนะสิอีกตัวหนึ่งก็ตอบมานะครับไหนคำไหนเมอร์คิวรี วีนัส ยูเรนัสที่พอพูดคำว่ายูเรนัสมาปุ๊บนะครับเจ้ายมทูตดาวอังคารมันก็ขำก้าขึ้นมาอีกเลยคือบอกตรงๆว่าไอ้มุกนี้ตอนที่แอดดูตอนแรกเนี่ยก็งงมากไม่เข้าใจว่ามันจะหัวเราะอะไรนะครับแต่พอโตขึ้นมาหน่อยแล้วมีเพื่อนเป็นฝรั่งเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไอ้คำว่ายูเรนัสเนี่ยนะครับถ้าหากพูดช้าๆเนี่ยมันจะได้ยินเป็นสองคำคือคำว่า your anus ฮะหรือแปลว่ารูดากของแกนั่นเองอย่างเช่นประโยคที่บอกว่า I see Uranus and it's not planet Uranus หรือฉันเห็นยูเรนัสนะแต่ว่ามันไม่ใช่ยูเรนัสที่หมายถึงดวงดาวแต่ว่าเป็นยูเรนัสดากของแกนี่เองโอ้ยการ์ตูนเรื่องนี้มันได้เข้ารหัสเอาไว้ซะเนียนจริงๆแต่บางมุกนะครับมันก็ไม่ต้องอาศัยการตีความให้มันไปยากขนาดนั้นนะอย่างเช่นในตอนหนึ่งนะครับที่บิลลี่เนี่ยจะมีโอกาสให้ได้รับเลือกสุนัขจรจัดไปเลี้ยงฮะแต่ถ้าว่าติดอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถเลือกไปเลี้ยงได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ในการ์ตูนนะครับมันก็เลยได้มีการทำการโชว์หมาต่างๆ มามากมายหรือเหมือนการโฆษณานะครับ พร้อมกับความสามารถของหมาแต่ละตัวให้บิลลี่เลือกฮะ แล้วมันก็จะมีเสียงผู้ประกาศข่าวเหมือนกับผู้ประกาศโฆษณาแบบก่อนๆแฝงอยู่ ซึ่งมันจะมีตอนหนึ่งนะครับที่ทางผู้ประกาศเขาได้บอกว่า Now that's what I call doggy style หรือนั่นแหละที่พวกเราเรียกมันว่าท่า doggy ซึ่งอันนี้แอดขอจะไม่แปลแล้วกันมันเหนือความสามารถเราจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆเข้าใจนะครับก็น่าจะรู้ได้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันสกปรกเยอะแยะขนาดไหนครับ แล้วก็คงจะคิดว่าเอาแล้วอย่างนี้กองเซ็นเซอร์มันจะให้ผ่านมาได้ยังไงแอดก็ต้องบอกว่าอีกกองเซ็นเซอร์เนี่ยแหละครับมันตัวดีเลย เพราะว่า Maxwell Atoms หรือว่าผู้สร้างของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเขาเคยพูดออกจากปากของตัวเองเลยว่า บุคคลที่มีหัวสมองที่สกปรกที่สุดในโลกนะครับก็คือทีมของกองเซ็นเซอร์นี่แหละ ที่หลายๆ ครั้งนะครับก็รู้ว่ามันเป็นโจ๊กสกปรกครับ แต่แต่ว่ากองเซ็นเซอร์เหล่านี้เนี่ยก็มักจะปล่อยให้มันหลุดออกมาได้อย่างเนียนๆ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ากองเซ็นเซอร์นะครับเขาอยากจะทดลองกับคนดูว่า คนดูจะรู้มุกสกปรกแบบนี้ในแบบที่พวกเขาได้เซ็นเซอร์แบบเนียนๆเอาไว้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งเอาจริง ๆ เรื่องนี้ดิสนีย์นี่ตัวดีเลยนะ ถ้าใครอยากฟังเรื่องแบบ สิบแปด บวกของดิสนีย์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย